สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ
วันนี้อยู่กับเดอะกายและก็เดอะออฟครับ แน่นอนว่าเห็นหน้าเราสองคนแบบนี้มีอะไรดีๆมานำเสนอครับแล้วก็มาเสิร์ฟคุณลูกค้าทุกท่านครับ
ใช่แล้วครับ
เราอยู่กันที่มาสด้าอุบลพิจิตรเพชรครับ
วันนี้นะครับของ The Off กับ The Guy นะครับก็จะมาเชิญชวนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังลังเลระหว่างการตัดสินใจในการซื้อรถอยู่นะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับพี่กาย
ครับผม
โอเคกิจกรรมนั่นคือกิจกรรม
กิจกรรมนะครับ New Mazda ทดลองขับนะครับ หรือว่า Mazda Test Drive ของเราครับ
ใช่แล้วครับพี่กายสำหรับการทดลองขับนะครับของจะเป็นรุ่นของ
อืม
Mazda สองนะครับอ่าจะเป็นรุ่น
ถูกต้องครับผมตามชื่องานเลยครับ
ใช่แล้วครับก็จะเป็น New Mazda สองสำหรับลูกค้าที่มาทดลองขับนะครับก็ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเนาะพี่กายใช่ครับ
ครับง่ายๆเลยครับเพียงแค่คุณลูกค้ามีใบขับขี่นะครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมงานของเราได้แล้วครับ
ใช่แล้วครับมีเพียงแค่ใบขับขี่นะครับก็สามารถมาร่วมงานกิจกรรมนะครับทดลองขับ
อืม
New Mazda สอง Test Drive ของเราได้นั่นเองครับ
ครับโดยในความพิเศษของงานของเราครับ ก็จะมีนี่เลยครับน้องออฟช่วงไหนครับ
ใช่ครับก็จะเป็นตัวนี้ครับผมนี
การทดลองขับของคุณลูกค้านะครับ
่
จะได้นี่เลยครับ เป็น gift voucher จาก Starbucks ครับมูลค่า สองร้อย บาทเลยครับ
ใช่แล้วครับก็เรียกง่ายๆว่าในส่วนของการทดลองขับนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะครับก็คือหนึ่งนะครับในส่วนของ
อืม
feeling ในการขับของ Mazda สอง ของเรานะครับแล้วก็สองนะครับก็จะได้ในส่วนของ Gift Voucher นะครับสำหรับกาแฟ
อืม
Starbucks นั่นเองครับมูลค่าสองร้อยบาทนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่าพูดง่ายๆว่ามาทดลองขับเฉยๆเนี่ยได้อะไรกลับบ้านติดไม้ติดมือ
ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับที่ลูกค้านะครับก็คือจะเป็นในส่วนของแคมเปญดีๆครับพี่กายครับผมในส่วนแคมเปญมีอะไรบ้างพี่กาย
ครับผม ตอนนี้มาตรสองของเราครับ มีแคมเปญนะครับ ก็คือสำหรับราชการนะครับ และก็พนักงานที่รับเงินเดือนผ่านธนาคารนะครับ
ใช่แล้วครับ
ก็ปล่อยไปเลยครับ วันนี้ฟรีดาวครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าสำหรับข้าราชการนะครับแล้วก็พนักงาน
อืม
พนักงานบริษัทนะครับที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับ
ครับผม อืม
สามารถฟรีดาวน์ได้เลย
ใช่ครับน้องออฟ
โอ้โห
ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลย
เรียกได้ว่า มาเรียกได้ว่ามาทดลองขับวันนี้ได้หนึ่งชมในส่วนของ
รถ
สมรรถนะ
ครับถูกต้อง
ของรถ
ครับ
New Mazda สองของเราสองนี่เลยนะครับก็จะเป็นคูปอง
ครับบัตรสตาร์บัคครับ
gift voucher Starbucks นะครับมูลค่าสองร้อยบาท
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นชาเขียวกาแฟครับจัดได้เลยครับ
ใช่แล้วครับสามครับพี่กายก็จะเป็นในส่วนของแคมเปญนะครับอย่างที่เราแจ้งเมื่อกี้นะครับก็คือฟรีดาวน์เลยสำหรับกลุ่มลูกค้าข้าราชการหรือพนักงานรับเงินเดือนผ่านบัญชีนั่นเองครับโอเค
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผมถ้าสนใจนะครับ มาไม่ถูกก็สามารถโทรหาไกด์ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ครับเดอะไกด์ครับ
ใช่ครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ The Off ครับครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองครับ
ถูกต้องครับผม
อ่าเรียกได้ว่าตลอดทั้งเดือนเลยลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับตอนไหนก็ได้นะคร
ได้ครับผัมสะดวกตอนไหนได้เลยครับ
บ ใช่แล้วครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับเลือก Mazda เลือกพิจิตรเพชร
ครับ เลือกมาสด้าเลือกพิจิตรเพชร
สวัสดีครับ
อย่าลืมมาร่วมงานกันเยอะนะครับ